เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาส่องอัปเดตแล้วก็สุ่มคุกกี้จอมโจรคุณธรรม 30,000 เพชรกันขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ ร้าน Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเองปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้มาเดี๋ยวเราจะเริ่มดูจากในส่วนของประกาศในเกมก่อน ตัวรูปว่าเอ้ยเขามีรูปกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตู้ใหม่ของจอมโจรคุณธรรม มี candy พิเศษ 4 ตัวนะครับ ของจริงนะครับคีนอมพาสแล้วก็ตรงนี้น่าจะเหมือนเดิมมา และพวกโหมดนี้ก็น่าจะไม่ได้มีโหมดอะไรมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนี่แล้วก็มีตัวอะไรมาให้แลกไหมเอ้ย โอ้มอสซาเรลล่ากับโอลิฟเหรอฟิตูผมไม่มั่นใจว่ามันเพิ่งมาหรือว่ามานานแล้ว แต่มอสซาเรลล่ากับโอลิฟน่าจะเพิ่งมามีให้แลกนะครับผม ก็ถ้าใครที่เฟตูชิเน่ยังไม่เต็มเนี่ย ผมแนะนำว่าเฟตูชิเน่ควรทำแลกไว้ 5 ดาวเหลืองนะครับ แล้วก็โอลิฟไม่ต้องแลกมอสซาเรลล่าก็ถ้ามีแคมบูเล่แล้วก็ข้ามได้เหมือนกันนะครับ มา ตรงนี้ก็มันมีรายละเอียดอัตราเนาะรอบนี้จะมีอัปเดต 1 ตัวแล้วก็ candy 4 ตัวเลย ผมอยากรู้ว่าในส่วนของร้านผลิต candy เนี่ย มีอะไรเปลี่ยนไหมมันคงไม่น่าจะมีหรอกนะครับ แต่เห็นมันมีกิจกรรมมานี่ไอ้กิจกรรมนี้มันจะเพิ่มขนาดไหนเชียววะ อันนี้ใช้นม อันนี้ใช้เหลือง อันนี้ใช้ไม้ โอ้ใช้คนละอย่างกันเลยนะครับ <laughs> ผมขอลุ้นอย่างนี้ก่อน เฮ้ยผมขอไปดูแพ็คก่อนนะครับ มีอะไรเนี่ยการันตี แล้วก็ มีเลือกของนะครับ โอ้มีนี่ด้วยนะ ไอ้ท็อปปิ้งพิเศษแบบว่ารวมมิตรนะครับ แบบเลือกได้อะไรพวกนั้น แล้วก็แพ็กเกจปีใหม่นะครับ โอ้แพ็คนี้ โอ้แพ็คนี้ก็ดูผมดูรวมๆก็น่าจะคุ้มนะครับ แล้วก็มีอันนี้อีกอะไรวะเนี่ยสุ่ม1ครั้งสุ่ม10 บวก 1อันนี้น่าจะของตัวกิจกรรมใหม่ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย หีบเลือกอะไรกล่องเลือกมหกรรม candy พิเศษนะครับผม อ๋อเลือกได้เฉพาะคุกกี้ที่มาใน phase รอบนี้นะครับ โอเคแล้วก็เช็คชื่อเหมือนเดิมนะครับเช็คชื่อเป็นอะไรเนี่ย โอ้เร่งความเร็ววัตถุดิบเฉพาะอุ้ยอันนี้น่าเติมมากผมว่ายังไงอันนี้ก็ต้องเอานะครับผม แล้วดูในส่วนของกิจกรรมกันดีกว่านะครับ มีกิจกรรมเช็คชื่ออันนี้นะครับ10 วันได้รูปโปรไฟล์ มีแจกเอ้ยกล่องมีแจกกล่องโอ้กล่องเลือก epic นะครับ แล้วอันนี้ขอลองดูหน่อยสินะครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยในนี้เกลือไหม อ๋อพวกนี้เหรอ ข้อของทั่วๆไปเลยเนาะ รางวัลที่รับได้อุ้ยกล่องนี้มันมีโกชีสนะ แล้วก็กล่อง epic 70 ตัวมีอย่างอื่นด้วยท็อปปิ้งนะครับผม ข้อมูลการรับ point เราหา point ได้จากไหนเนี่ย แต่ point เนี่ยมันหาได้จำกัดต่อวันนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีภารกิจว่าเอ้ยแต่ละวันแต่ละวันให้ทำอะไรก็ น่าจะต้องตามเก็บแล้วก็นี่ นี่อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ยอ๋อเร่งความเร็วการผลิตนะครับผม ก็คือตัวนกคู่กับมีเท่าเดิมเว้ยแต่มันมีพวกเร่งเวลามาเพิ่มอะไรเงี้ย นะครับ ว่ะอัปเกรดเลยอ่ะผมลองกดดูหน่อยสิ14 วันนะครับอยู่ได้14 วันแล้วมันเป็น item ที่เราต้องไปกดใช้เหรอไปถึงกดแล้วมันจะเร่ง14 วันวะ หรือมันเร่งเลยวะเนี่ยลองดูหน่อยอันนี้เพิ่งมาในรอบนี้นะครับ นี่ไงลด 3% นะครับเหลือ1นาที27มันดีในแง่ที่ว่ามันจะใช้ตัวเร่งเวลาน้อยลงด้วยนะครับ และอะไรมีที่รับทุกวันอ๋อนี่ไงรับทุกวันได้ผลึกน้ำตาล อ๋อ get ละ get ละโอ้แบบเนี้ยถ้าเรากด buff นี้มาควรจะแบบว่าใช้ตัวเร่งเวลาให้มัน work work นะ แล้วก็มีกิจกรรมแจกตั๋วศึกผู้พิทักษ์ซะด้วยนะครับ โอ้นี่ไงอัปเกรด candy เราได้โอ้โห ผมอัพแน่นอนขวดเลยเจ๊ผมขาดอย่างเยอะนะครับผม แต่ศึกผู้พิทักษ์รอบนี้มันยากกว่ารอบที่แล้วอ่ะถ้าตัวใหม่มันช่วยให้ผ่านได้ก็คงจะดีนะครับ ต่อไปเรียกว่าของเด็ดแล้ว ผมไอ้นี่มีกระปุกด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยว่ากันนะครับ กระปุกผมน่าจะเติมละมั้งนะครับกระปุกอ่ะมันเป็น item เฉยๆนะมันไม่ได้ว่าเติมแล้วได้ไอตัวกระปุกหมีในรูปนะแล้วก็มันจะได้ item ตามถ้าจะไม่ผิดมันจะลำดับสูงสุดปะ อ๋อเนี่ยเราจะรับรางวัลตอนที่จุดที่เราเติมฉะนั้นแพ็คพวกกระปุกหมีเนี่ยรอบที่แล้วผมเคยพลาดแล้วแนะนำว่าให้เติมตอนที่เราถึง40เราจะได้ของอันขวาคือมันได้ของแค่อันใดอันหนึ่งนะมันไม่ใช่ได้2อันนะฉะนั้นเติมตอน quest อะตันแล้วอะจะได้ของที่คุ้มที่สุดนะครับ มาดู skill กันดีกว่านะครับเอาโอ้จริงๆมันรู้ทั้ง4ตัวผมขอดูจอมโจรกันแล้วกันนะ จอมโจรทำอะไรได้วะ cooltime 13 วิไหนเปอร์เซ็นต์ดูหน่อยดิ มีความเสียหายลดพลังป้องกัน 14% 14 วิซ้อนทับ 6 อันโอ้แม่งตีบอสเพิ่มความเสียหาย 60% โอ้โหตีบอสเพิ่มอัตรา critical 15% อาจจะไม่ได้เยอะมาก โล่ 35% ของ damage นะครับผมโอ้โห อุ้ยเดี๋ยวก่อนทำไม debuff มันดูแรงจังวะ นะครับคือ debuff ประเด็นคือมัน stack ได้แต่มันได้6อันเนี่ยผมไม่มั่นใจว่า skill ทีนึงแล้ว stack ได้กี่ทีนะครับ แล้วก็มีไอ้พวกแก๊ง candy พิเศษใหม่4ตัว ไอ้ยูนิคอร์นอะ skill แม่งสั้นสุดแม่งน่าสงสัยมากนะครับ skill เดิมผมไม่มั่นใจว่ามีอะไรปรับไหมเดี๋ยวมาดู skill candy ดีกว่านะครับ นี่ เผาไหม้เนี่ยนะความเสียหายของเพลิงสีฟ้า 300% ของพลังโจมตี ฟื้นฟูนี่โอ้ยเดี๋ยวก่อนสร้างความและฟื้นฟูเพิ่มตัวของความเสียหาย ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยเพลิงสีฟ้าเท่ากับ 40% ของความเสียหาย แล้วก็ของพลังโจมตี นี่แล้วก็ถ้ามันเอฟเฟกต์บวก10 20 30มีการเพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุไฟของเพื่อนร่วมทีม เพิ่มเป็น 25% โหถ้าสูงสุด 25% ตอนนี้ตัวธาตุไฟที่มันเด็ดๆก็จะมีดากอน นะครับมีธาตุตะแตงธาตุตะแตงอาจจะลงดาดนะครับเฮ้ยแบบนี้ฟีนองเซียไม่ธาตุแสงหรอวะ ถ้าฟีนองเซียธาตุแสงผมบอกเลยว่าแคมบูเล่ มีร้องจากอะครับผม ไหนดูเปอร์เซ็นต์หน่อยเพิ่มลดเสียหายจากการพิทักษ์อัศวิน 30% ลดเสียหายคลีมอบภูมิคุ้มกันฮิลเพื่อร่วมทีม 11% ของพลังป้องกัน นะเพิ่มการลดเสียหายเพื่อร่วมทีม 15% โอ้โห นี่ไงบวก 30 เพิ่มความเสียหายธาตุแสงต่อศัตรูในบริเวณที่มอบความเสียหาย 30% ก็คือโดนแคมบูเล่ยิงเข้าไปจุกๆตัวนี้อาจจะช่วยให้ศึกผู้พิทักษ์ผ่านง่ายขึ้นตรงที่ว่าเอ้ยแคมบูเล่เราจะยิงแรงมากนะครับตรงนี้น่าสนใจนะอันนี้ธาตุแสงเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันไอ กัปตันคาเวียมันธาตุน้ำแน่เลยว่ะผมว่า <laughs> เพื่อนๆเชื่อไหมว่าธาตุน้ำลูกสนก็ธาตุน้ำแข็งอ่ะ เอามาผมเกรงว่าแม่งธาตุน้ำชัวร์นะครับผม ความเสียหายจากการระเบิดต่อเนื่อง 195% เพิ่มการเพิกเฉยต่อการลดเสียหาย 25% ลด damage สะท้อน 65% อ๋ออันนี้ไม่ธาตุน้ำนะครับความเสียหายจากการต่อเนื่องระเบิดต่อเนื่องครั้งที่3อ๋อมีระเบิดเพิ่มเหรอ ไหนดูสิ เขาดูสิเหมือนก็คือเหมือนมันระเบิดหนึ่งแต่ถ้า30 10 20 30ก็เพิ่มอีก1ที2ที3ทีอะไรเงี้ยเหรอ ไม่มั่นใจว่ะนะครับตัวนี้ แล้วก็ถัดมาเป็นลูกสนนะครับไอตัวนี้ก็เหลือแต่ธาตุน้ำแข็งแล้วเนาะ <laughs> เพิ่มการลดเสียหายตอนใช้ skill ก็คือโกเลม 15% เพิ่มพลังป้องกัน 20% ต้านทานลดความเร็วโจมตีแล้วก็โล่เมื่อสิ้นสุดการขี่โกเลมไม้ 30% แต่โล่ไม่ได้อยู่ตอนขี่โกเลมนะ โอ้ยแคนดี้ตัวนี้น่าสนใจนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีตอนที่ โกเลมเนี่ยโอ้ยอันนี้ก็แก้จุดขัดเลยนะ คือบางทีเราเซตนี้บางทีตัวเนี้ยเราอาจจะไม่อยากเล่นกับคือเราอยากเล่นกับผ้าคลุมแหละแต่พอเล่นกับผ้าคลุมอะไรเงี้ยมันทำให้ตัว damage มันต้องเลือกสมบัติออกไปชิ้นหนึ่งก็จะบางนะครับ โห ไอ้เพิงสีฟ้านี่มัน buff หรือว่ามันโดนตัวอีกทีไหม อ๋ออันนี้เป็น buff เพื่อนร่วมทีมเลยนะครับ 25% แต่ฟีนองอะ แบบนี้นะ arena เนี่ยผมว่าฟีนองแคมบูเล่เนี่ยน่าจะเดือดมากเพราะว่าทุกวันนี้แคมบูเล่ก่อนหน้านี้ก็โหดชิบหายอยู่แล้วนะครับใน arena มีเจ้าตัวนี้มา buff แสงอีกนะครับผมบอกแล้วว่าแรงมากแรงมากจริงๆนะครับผม แต่ละตัวมาสุ่มจอมโจรกันดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยรอบนี้ผมจะลองเอาไป test มังกรขำๆตาหนึ่งนะอันนี้จะมี3 4 2เราสุ่มให้เหลือ2 4 2นะครับมาไหม โอ้โห2 4 2นะ let's go รอบนี้ผมว่ามาไม่มาเว้ย ไม่รู้ว่าตัวนี้จะได้ใช้ตีบอสไหมอ่ะนะครับ arena อาจจะดูยากไปปะวะไม่มั่นใจ นะครับ เฮ้ยไม่มาสักตัวเลยเหรอ 30,000 อ่ะโอ้โห สุ่มไป40และ 12,000ได้มากี่ก้อนนะก้อน2ก้อนนะครับ สุดยอดจริงๆ number one เอ้ยออกนี้มานะครับ ต่อครับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน60 18,000เพื่อได้ครึ่งตัว อุ้ย ชิบหายแล้ว มีลางว่ะมีลางนะครับ ถ้า30,000ไม่ได้ผมจะสุ่มเพิ่มนะครับ เอาจนกว่าจะได้อะ เฮ้ย ไม่มาจริงเหรอวะ โอ้โหออกแต่อะไรก็ไม่รู้ มา เฮ้ย 30,000แล้วครับ ไม่มาว่ะ โอ้ ทำไมมัน แม่งเอ้ย Epic แม่งเล่นผมหนักแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้ อีก2ก้อนจะได้เป็นตัว เฮ้ย แล้วก็ฟีนองเซียเมื่อกี้เพิ่มท่าแสงอ่ะ คิมคอสอาจจะ comeback เหมือนกันนะ นะครับผม เฮ้ย นี่จะเก็บ มีคุกกี้ อ้าว เสียงหาย อ้าว เสียงนะต่อยหาย นะครับ หรือว่ามันเปิดเซิร์ฟเร็วแล้วมันยังไม่มาวะคือรอบนี้มันเปิดเซิร์ฟเร็วมากเว้ย แบบไป3กว่าๆตอนที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ เสียงหาย นี่นึกว่าจะมาสัก2ตัว มา นี่อันนี้แพ็คโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มาผมจะลองตีมังกรเลยนะผมจะลองคร่าวๆเลยผมแม่งคาใจกับตัวนี้มากว่ามันจะไม่ใช่ว่าเปิดมาตาแรกกดไป800ล้านนะฮาเลยนะ คือเดิมทีอ่ะบอสมังกรอ่ะผมตีได้ประมาณ600นิดๆแต่เพดานแต้มตอนนี้มันคือ700ล้านนะครับ ฉะนั้นถ้าอยู่ดีผมกดมั่วๆแล้วมันเกิน700เนี่ยโอตัวนี้ติดแน่นะครับผมอ่ะมา เดี๋ยวผมจะลองเอาท็อปปิ้งลูกเกดใส่เจ้าตัวนี้เลยนะครับผมเพิ่มความเสียหายพิ้วไหวไปในทุกทิศนะครับผม จึ๊บจึ๊บจึ๊บเรียบร้อยครับ ส่วนตัวแก๊งแคนดี้4ตัวเนี่ยผมไม่คิดว่าจะติด meta บอสกิลนะ ฟีนองเนี่ยอาจจะมีลุ้นติดบอสกลางไม้แทนมาแล้วก็อาจจะตอบยากเหมือนกันนะเพราะมาแลมันช่วยเคลียร์เสาด้วยมาลูกเกดผมไปก่อนเลยนะครับ ไปลูกเกด ออกไป เดี๋ยวจะลองดูนะฮะผมจะกดแบบมั่วๆกันเลยนะ มา0ดาว1ดาวก็น่าจะ เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้นะครับ เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้รู้กันรู้กันนะครับผม แล้วก็แต่จอมโจรมันอยู่แนวหน้าเดี๋ยวแป๊บจอมโจรเนี่ยผมจะลองเป็น cool time ก่อนแล้วกันนะครับ ในตอนนี้นะครับผม มา แล้วก็ ชึบชึบลูกพลผมจะใส่เซตเดิมเลยนะ จริงๆถ้าตามที่ผมคิดไว้เนี่ย มันน่าจะเบาลดเสียหายลงได้อีก สมมุติว่าถ้าเรากะจังหวะโล่ให้มันดีๆนะครับ มาเอาลูกเกดโอ้แต่อาจจะต้องลดเสียหายเยอะหน่อยป่าวะ อ่ะลองประมาณนี้ก่อนนะ โอ้ย ขอดูค่าพวกพลังชีวิตก่อนนะ อันนี้ 70,000กับ 170,000นะครับผม ประมาณ 70,000กับ 170,000 70,000กับ 170,000แล้วตัวนี้มัน5ดาว โอ้ อาจจะไม่รู้จะยืนรอดไหมนะ และแบบนี้ ไอ้นกหวีดมันก็ไปลงเจ้าตัวนี้ดิมาการีนนี่ เพราะว่ามาการีนผมดาวตันนะ 78,000เดี๋ยวลองดูก่อนลงมาการีนเหรอวะ มา ผมมั่วก่อนเลยนะ ต้องกดยังไงเดี๋ยวตัวนี้มันออก skill ก่อนได้ไหมขอลองดูหน่อยดิ สมมติลองดูออกไหม ไม่ออกนะครับ โอเค งั้นคงต้องบอสแล้วก็สแปมทุกตัวนะครับผม ชึบชึบเอ้ยแต่เสียงมันหายหมดเลยนะเอ้ยเดี๋ยวก่อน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 ผมต้องกดล็อกน่าจะวิ4 4อ่ะ ลองดูนะครับผมลองดู ชึบแล้วก็อันนี้โอ้โหโอ้ยโอ้ยแล้วก็ล็อกวิ4 4เจอกันนะครับผมอันนี้คือนี่ขนาดกดพลาดนะครับเนี่ยดูดิเฮ้ยผมกดเร็วไปหน่อยหนึ่งจังหวะไม่เป็นไร อ๋อตัวนี้มัน cool time มันออกไม่ทันอ่ะนะครับผมน่าจะตาย โอ้ ยผมว่ามันต้องนกหวีดลงว่ะเพราะว่าจริงๆเพราะว่าดาวเราน้อยอยู่อะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออแต่เสียงภาคมันหายมาหมดเลยนะเดี๋ยวว่าผมเผลอไปปิดวะ เออ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาให้นกหวีดลงโอ้โหแต่ศูนย์ดาวมันยืนยากมากเลยอ่ะนะครับ มา test แล้วเมื่อกี้นะครับอันนี้คือ0ดาวนะครับนี่ไม่ใช่1ดาว ผมคิดว่าถ้าใส่ cool time เยอะอาจจะแรงได้กว่านี้คือเมื่อกี้ผมต้องไปจูนท็อปปิ้งใส่เป็นโจมตี2 cool time 3ผมคิดว่าถ้าดาวเยอะ อาจจะแรงกว่านะครับแต่ยังไงเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเราทำดาวเยอะเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ผมลองเซตแบบมั่วๆเลยนะครับมันเซตตาแล้วมันรอดเลยอ่ะมันรอดง่ายขึ้นมากเลยอ่ะเพราะว่าตัวนี้มัน buff อัตรา critical อ่ะ Rockstar มันก็จะ heal ติด cri ได้มากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้า Rockstar heal ติด cri เนี่ยมันเกือบจะการันตีรอดอยู่แล้วนะครับผมอ่ะ จริงๆฟินองเซียเนี่ยถ้าไป test บอสกลางก็คือใส่แทนมาร์แลนด์ใช่ไหมมันน่าจะรับตีนได้แต่เคลียร์เสาไม่รู้จะเคลียร์ได้ทันไหมนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าเอ้ยจะมี meta อะไรเปลี่ยนไหมทั้งเจ้าตัว arena แล้วก็การ PVP นะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าศึกผู้พิทักษ์เนี่ยพอมันมี4ตัวน่าจะมีตัวเลือกในการจัดทีมได้มากขึ้นนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ